ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຈະມາແຈ້ງງານລາຍວັນອີກແລ້ວເດີ້ ມື້ນີ້ມີງານດີໆມາແນະນຳພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເດີ້ ສຳລັບພີ່ນ້ອງຊາວລາວທີ່ຢູ່ໃນກຸງເທບຫຼືວ່າຢູ່ທາງບ້ານເຮົາຢາກເຂົ້າມາເຮັດວຽກກໍສາມາດຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາຫາຂ້ອຍໄດ້ເດີ້ ເພາະວ່າອ່າຂ້ອຍຈະມີງານໃຫ້ຫຼາຍງານສຳລັບຜູ້ຍິງມີທີ່ພັກໃຫ້ຟຣີລະຫວ່າງລໍຖ້າງານເນາະ ແລະມື້ນີ້ງານທີ່ມີເຂົ້າມາກໍຄືມີຢູ່ ຫົກ ງານເນາະ ງານທີ ໜຶ່ງ ຈະເປັນງານແມ່ບ້ານດູແລຜູ້ສູງອາຍຸ ເງິນເດືອນເລີ່ມຕົ້ນຢູ່ທີ່ หมื่นหกพัน บาทถึง หมื่นเจ็ดพัน บาท หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่พระรามสอง มีนายจ้าง สาม คนบ่มีสัตว์เลี้ยงเฮ็ดหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุ หนึ่ง คนอายุ แปดสิบสาม ปีเนาะ ส่วนงานที่ สอง จะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาทถึง หมื่นห้าพัน บาท หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่พระรามเก้ามีนายจ้างห้าคนบ่มีสัตว์เลี้ยงเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้อง สาม คนอายุ สอง ปี สาม ปี แปด ปีน้องใหญ่ไปโรงเรียนแล้วเด้อ อันนี้ก็กินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ้างเนาะ ส่วนงานที่ สาม จะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาทถึง หมื่นห้าพัน บาท หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่ลำลูกกา มีนายจ้าง สี่ คน มีน้อง สอง คน อายุ สาม ปีและ สี่ ปีเนาะ เน้นทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้าเด้อ มีที่พักให้กินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ้าง ส่วนงานที่ สี่ จะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาทถึง หมื่นห้าพัน บาท หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่บางบัวทองหรือว่านนทบุรีเนาะ มีนายจ้างสี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องหนึ่งคนอายุ สี่ ปีดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับน้องเลย และเน้นทำความสะอาดบ้านเด้อ ส่วนงานที่ห้าจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสองพัน บาท หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่งามวงวาน มีนายจ้างสามคนบ่มีสัตว์เลี้ยงทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้าและอุ่นอาหารให้นายจ้างเนาะ มีที่พักให้กินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ้างเลยเนาะ ส่วนงานสุดท้ายงานที่หกจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาท หม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่สระบุรีมีนายจ้างสามคนบ่มีสัตว์เลี้ยง ขอคนที่ไปอยู่สระบุรีกับนายจ้างได้เด้อ และขอคนที่ขี่รถถีบได้ เน้นทำความสะอาดบ้าน มีที่พักให้กินฟรีอยู่ฟรีกับนายจ้างเด้อสำหรับในหกงานนี้ผู้ใดที่ต้องการก็อย่าลืมเข้ามากรอกใบสมัครกันไว้ได้เลยเด้อ อยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ซอย แปดสิบสองทับหนึ่งสำหรับมื้อนี้จะฝากงานไว้สำหรับเด้อมื้อหน้าจะมาแจ้งงานอีกสำหรับมื้อนี้สบายดี